รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์ของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับในสัปดาห์นี้ช่วงปลายสัปดาห์จะมีเหตุการณ์สำคัญก็คือดาวพระพุธย้ายราศีนะครับซึ่งดาวพระพุธจะเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนามิถุนและชาวลัคนากันนะจะมีการย้ายราศีช่วงปลายสัปดาห์และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะในทุกๆลัคนาเลยนะครับจะเป็นไปในลักษณะ จากที่มืดไปสู่ที่สว่าง นะถ้าฟังอย่างนี้ก็ถือว่า สบายใจได้เนื่องจากดาวจันทร์เนี่ยเป็นอิทธิพลหลักเลยนะที่จะส่งผลใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ได้ดังใจยังติดขัดนู่นนี่นั่นมันจะค่อยๆไปสู่แสงสว่างมันจะไปเกิดความสว่างขึ้นเกิดความชัดเจนเกิดความสำเร็จสมปรารถนานะครับโดยที่ทั้งสัปดาห์นี้ดาวจันทร์มีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆนะจากเป็นตำแหน่งที่ประในต้นสัปดาห์แล้วปลายสัปดาห์เนี่ยนะเกิดไปเป็นเทวีโชคเป็นอุจจาวิราชเกิดเป็นมหาจักรโดดเด่นมากนะมหาจักรเนี่ยถือว่า มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ นะก่อนจะได้ก็ต้องบากบั่นฟันโฉงเฉงอย่างนี้เลยฉะนั้นมันจะค่อยๆไปสว่างนะครับ อ้าวคราวนี้แต่ละลัคนาเป็นยังไง ลัคนากรกฎ สัปดาห์นี้ชาวกรกฎทั้งหลายนะครับ สู้แล้วรวยนะเพราะดาวประจำตัวเป็นมหาจักรดาวประจำตัวเนี่ยเริ่มจากตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นปลักนะอาจจะมีความเบื่อความทะเลาะความหงุดหงิดใจแต่ค่อยๆขยับไปปลายสัปดาห์จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเป็นมหาจักรนะเรียกว่าต้องทะเลาะก่อนแล้วถึงจะบรรลุวัตถุประสงค์นะฉะนั้นใครมีเพื่อนมีงานมีญาติไปทะเลาะก่อนเลยทะเลาะให้มันจบทะเลาะแล้วเซ็นเอกสารเป็นข้อตกลงเอาไว้นะโดยเฉพาะทะเลาะกับญาติพี่น้องทะเลาะกับเพื่อนสนิทเนี่ยอันเนี้ยที่เราทำงานด้วยที่อะไรที่เกี่ยวข้อง ทะเลาะให้เสร็จทำเป็นข้อตกลงมันจะสำเร็จสมปรารถนานะครับ ต่อไปนะครับลัคนาเมษชาวลัคนาเมษเนี่ยนะ เรียกว่า ปลายสัปดาห์จะมีความโดดเด่นนะเด่นเรื่องงานเด่นเรื่องผู้ใหญ่เด่นเรื่องมิตรสหายเกื้อกูลนะฉะนั้นต้นๆเนี่ยยังเพลาๆอยู่กลางไปปลายไปจะโดดเด่นขึ้นมาสบายใจนะเออ พิจิกชาวลัคนาพิจิกเนี่ยนะครับถือว่าเป็น สัปดาห์แห่งโอกาสความสำเร็จสมปรารถนาเลยนะจะมีแต่สิ่งดีๆมีความเจริญรุ่งเรืองนะมีตัวช่วยมีผู้สนับสนุนสัปดาห์นี้ใครต้องการความช่วยเหลือไปหาตัวช่วยไปคุยไปไปสนับสนุนไปร้องขออย่างเงี้ยนะครับก็จะสำเร็จได้นะ มิถุนชาวลัคนามิถุนเนี่ยนะเรียกว่า เป็นสัปดาห์แห่งโชคลาภและโอกาสเลยนะจะมีความสำเร็จทางการงานมีความเสร็จสำเร็จทางการเงินมีความสำเร็จทางการบริหารจัดการบริวารและมิตรสหายก็จะเกื้อกูลนะสิ่งนี้จะดีมากนะครับ ลัคนากันนะ ลัคนากันตอนนี้นะถือว่าจิตใจเนี่ยยังมุ่งมั่นอยู่กับงานอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ แต่มันยังไม่ได้อย่างใจนึกนะมันกำลังค่อยเป็นค่อยไปกำลังเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะแต่รับรองว่าสัปดาห์ถัดไปจะดีกว่านี้แน่นอนนะคือตอนนี้ก็อดทนนะชาวลัคนากันค่อยๆปั้นไปนะค่อยๆนวดไปก่อนนะ ลัคนามีนอ้าวชาวลัคนามีนเนี่ยนะ ให้ขยันอดทน และรอรับเงินอย่างสงบเออนะเรียกว่ามีโอกาสความสำเร็จทางการเงินเงินที่สร้างงานงานที่สร้างเงินเงินที่รอคอยเงินที่สะสมจะได้ในไม่ช้าเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะเออนะคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับใครที่อยากจะเสริมดวงนะให้ชีวิตมันรุ่งเรืองในทุกด้านทั้งการงานการเงินอาจารย์ได้เขียนคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองขึ้นมานะใช้ได้ตลอดทั้งปีและใช้ได้ตลอดไปด้วยเนื่องจากว่าในคัมภีร์นี้เนี่ย ทำมาสำหรับสายมูสายดูดวงโดยเฉพาะเลยนะใครที่เป็นสายมูอยากจะมูแล้วให้มันสำเร็จสมปรารถนาใครที่ชอบดูดวงเป็นสายดูดวงอาจารย์แนะนำคัมภีร์เสริมดวงนี้นะครับเพราะใช้ได้ตลอดไปเลยนะโดยที่ในคัมภีร์นี้เนี่ยนะจะบอกทุกอย่างนะมีดวงประจำปีสองห้าหกเจ็ดด้วยทุกลัคนาเลยนะมีบอกดวงให้ทุกๆสองเดือนเลยว่าจังหวะชีวิตเราจะเป็นยังไงเอาไปวางแผนชีวิตได้นะจะได้รู้ว่าในช่วงเดือนนี้ควรทำอะไรช่วงเดือนนี้ควรทำอะไรไปวางแผนได้แล้วก็ตัดเกรดเอาไว้ให้ด้วยนะว่าในภาพรวมของปีเราจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับรวมไปถึงเนี่ยจะมีฤกษ์มงคลประจำเดือนนะทุกเดือนจะมีฤกษ์ให้หมดเลยนะตั้งแต่มกรากุมภามีนาฤกษ์ออกรถฤกษ์เอาพระเข้าบ้านนะฤกษ์สู่ขอฤกษ์แต่งงานฤกษ์สมัครงานนะเรียงลำดับไว้ให้หมดหรือวันไหนให้ขอพรเทพองค์ใดมีให้ด้วยนะเพราะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะบอกเคยไปขอพรตามที่ดังๆแต่ทำไมเขาได้แต่ทำไมตัวเราไม่ได้สาเหตุก็คือมันไม่ตรงสายยานของตัวเองในคัมภีร์เล่มนี้นะอาจารย์ได้เขียนเอาไว้หมดว่าในแต่ละลัคนาแต่ละวันเกิดนะสายยานของตัวเองที่เหมาะสมนะกับเทพฮินดูนะควรบูชาองค์ไหนเทพจีนบูชาองค์ไหนเทพไทยบูชาองค์ไหนจะมีบอกไว้ทั้งหมดนะหรือใครจะทำบุญบ้านทำบุญบริษัทลงเสาเอกนะทำพิธีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะสิ่งนี้จะอยู่ในคัมภีร์ทั้งหมดอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดฉะนั้นมันไม่ได้ใช้ได้เฉพาะปีหกเจ็ดมันใช้ได้ตลอดนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงโฉลกมงคลเฉพาะบุคคลนะครับว่าแบบไหนคือลักษณะดี แบบไหนคือลักษณะต้องห้ามนะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราโดยตรงไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขต้องห้ามทะเบียนรถทะเบียนบ้านพวกนี้นะอักษรต่างๆจะมีบอกไว้หมดเลยว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องห้ามไม่ควรใช้ลายเซ็น องศาที่ไม่ควรเซ็นคือเท่าไหร่นะแล้วรีบดูของตัวเองเลยนี่เป็นคัมภีร์นะที่ให้เราดูเช็คตัวเองว่าเฮ้ยเราผิดโฉลกอยู่ไหมถ้าเราผิดโฉลกเราต้องรีบแก้นะครับแก้โฉลกให้มันเป็นโฉลกที่มงคลพอเป็นโฉลกที่มงคลแล้วนะการเสริมทุกอย่างเนี่ยมันจะสำเร็จสมปรารถนานะการจัดหิ้งพระในบ้านการอธิษฐานขอพรทิศทางต่างๆมีอยู่ในคัมภีร์เสริมดวงหมดเลยนะแล้วปีสองห้าหกเจ็ดนี้นะเข้าสู่ฮวงจุ้ยยุคที่เก้านะอัญมณีที่จะเสริมดวงธาตุไฟเป็นยังไงเสริมแล้วให้มันดวงดีนะทุกอย่างจะอยู่ในคัมภีร์เสริมดวงปีสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับใครที่สนใจติดต่อได้เลยนะครับที่ Line at OpenDown นะครับหรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ครับธนูนะ ชาวธนูเนี่ยนะครับ สัปดาห์นี้งานเข้านะ งานเข้าเยอะหน่อยนะฟังแล้วไม่ต้องตกใจนะจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่มาโบะงานให้เอางานมาให้นะคือทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดวุ่นวายนะให้ระวังปัญหาสุขภาพนะครับลัคนาพฤษภนะชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะให้ระมัดระวังปัญหาสุขภาพแล้วก็ปัญหาที่มันหมกเม็ดเอาไว้ปัญหาเดิมอะไรที่มันเคยมีแนวโน้มจะเป็นปัญหานะแล้วเราดันมองข้ามมันไปอย่างเงี้ยนะมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะตัวอาจารย์เองก็เคยนะรถอาจารย์ลมยางมันเตือนเตือนลมยางอาจารย์คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไปเติมลมเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปเช็คนะ คือกะว่าจะไปเช็คแล้วมองข้ามปัญหาไปปรากฏว่าอะไรรู้ไหม ยางแตกบนทางด่วน รถเข้าผนังเลยปั้งล้อหักเลยหนักเลยคราวนี้นะเสียหายซ่อมเป็นเดือนเลยอ่ะเนี่ยจากเรื่องเล็กๆเนี่ยปัญหาที่มันหมกเม็ดเอาไว้นะเออระวังให้ดี ต่อไปนะครับลัคนาตุล ชาวลัคนาตุลเนี่ยนะ สัปดาห์นี้งานดีเงินดีมีความสุขความสบายใจนะจะมีมิตรสหายเกื้อกูลมีผู้สนับสนุนอย่างลับๆนะไม่เปิดเผยตัวตนคอยช่วยอยู่นะ ลัคนามังกรนะครับเรียกว่าสัปดาห์นี้ปัญหาอุปสรรคคลี่คลาย มีตัวช่วยมีพวกพ้องมี connection นะบริวารสนับสนุนมีโชคและมีข่าวดีนะมังกรนี้โอ้ดีจังนะอ่ะต่อไปลัคนาสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์นะครับ สัปดาห์แห่งความวุ่นวายสัปดาห์นี้ จะกดดันทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างนะเจ้านายตามงานเราก็ไปบี้ลูกน้องอีกทีนะนะอันนี้จะโดนทั้งบนทั้งล่างเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะแต่สุดท้ายปลายทางก็คือจบสวยนะครับของลัคนาสิงห์เนี่ยนะอ่าต่อไปลัคนาสุดท้ายนะครับลัคนากุมชาวลัคนากุมเนี่ยนะ เป็นสัปดาห์แห่งโอกาสนะจะมีความท้าทายมีสิ่งใหม่ๆโอกาสอะไรมาให้คว้าไว้หมดเลยนะหนักก็เอาเบาก็สู้เอาหมดนะจะเกิดความสำเร็จสมปรารถนาและเจริญรุ่งเรืองนะครับ
คัมภีร์เสริมดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตร์วิชาความรู้ที่ควรค่าแก่การศึกษา รู้ก่อนแก้ไขก่อน วางแผนความสำเร็จได้ก่อนใคร ความรู้เรื่องโฉลกมงคลของตนเอง พร้อมรู้เรื่องดวงตลอดทั้งปี เคล็ดลับการเสริมดวง การไหว้ขอพร องค์เทพ การจัดหิ้งพระ ให้ถูกโฉลก การแก้ดวงที่ต้องทำตลอดชีวิต ทุกลัคนา มีตัวช่วยตัวเสริมดวงย่อมดีกว่าไม่มีอย่างแน่นอน สนใจติดต่อได้ที่ Line at opendown